สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้มีนัดกันไว้นะผมเมื่อวานที่พี่ได้ถามว่าเฮ้ยมีใครอยากให้พี่ตีแพ็คสปริงบ้างนะผมก็มีคนคอมเมนต์มาแล้วนะผมอยากให้ตีนั้นก็ต้องจัดดีครับผมมันเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันนะเอาจริงๆ3 วันครับผมทุกคนแต่พี่ตีเปิดให้ดูก่อนเลยฮะจะได้รู้ว่าตัวมันประมาณไหนเนาะและนี่ครับผมของที่จะได้ฮะมีดินโร่เจน2ด้วยครับผมทุกคนว้าว แล้วพี่ก็อยากได้ครับผม คือตัวอื่นก็นอกเหนือจากนี้ก็อยากได้แค่บัมปี้นะส่วนพี่โตก็ level max ไปแล้วไปอีกแล้วครับผม <laughs> พี่โตไม่ต้องมาแล้วนะเข้าใจไหมโอเคครับผม5แมตช์ด้วยกันนะผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เราจะกด speed ไปด้วยเลยนะผมและรู้สึกว่าตัวค่อนข้างที่จะโคตรหวือหวาครับผมใช้คำนี้ได้เลยฮะเพราะว่ามัน หวือหวาจริง แล้วเอาไงดีวะเนี่ย โหนี่เราต้องส่งออสตาโปลงตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ อย่างนี้น่าจะไหวไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม มาแบบรัวๆเลยนะผมกด speed ให้ด้วยเพราะมีตั้ง5รอบโอเค 2,500 มันน่าจะเปลี่ยนอินโดแรปเตอร์ลงมาฮะ2ครับผมโอเค เราจะประมาทไปได้เลยเพราะตัวโคตรจะจำกัดครับผม เมื่อวานเราตี JW ไปไงตัวเลอะเลยหมดแล้วโอ้โหอินโดแรปเตอร์ลงมาแต่ไม่ตบตูให้แต่ตูบน โอเคครับผมอินโดแรปเตอร์มี2แต้ม2โอ้โหขอ2ได้1ไม่น่ารักแล้วไง เอ้ยยูดอนมาเป็นแท้งเหรอลูก <laughs> ยูดอนพ่อขอโทษเอาหนูมาเป็นแท้งเหรอพ่อก็รีบกดไม่ได้ดูเลยเอาแล้วยูดอนมันไม่ได้แทงนี่หว่าเนี่ย มันโอ้โหก็แทง เหมือนเดิมครับผม นึกว่าจะชาร์จไง ก็นึกว่าเวลาเราตีเธอจะชาร์จไงที่ไหนได้เธอกันไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับผมออสตาโป มาแล้ว ทำดีแล้วยูดอนลูกพ่อ ตรงนี้เดี๋ยวไว้ให้พ่อจัดการเอง ไว้ให้พ่อจัดเอ้ย เวลาตี speed แล้วตูโอ้โห หลงแต้มเลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับผม แคนโทน่าจะลงมา โอ้โหกันสวยงามมันต้องอย่างนั้นเพื่อนเราตีเผื่อเสมอมาแคนโท4โอ้โห จะเบรกไว้ทำไมอะเกนโดโอเคนายจะป้องกันใช่ไหม โอ้โหเป็นไงกัน3ครับผม <laughs> ดีนะตู้เบรกไว้ก่อนเอาละครับผม5แต้ม5แต้ม เอ้ยตี4โอเคสวยงามมากเพื่อนเอาละครับผมมี5แต้มแสดงว่ามันเหลือ1มันเหลือ1เพราะฉะนั้นไปนอนวับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมอินโดมินาเล็กมาแล้ว เลเวลเกิน max ด้วยนะ เลเวลมันเกิน max ด้วยนะทุกคนโอ้โห มี5ตี3อีกแล้วนะ AI นะโอ้โหแล้วมันจะตีพอดีอะไรขนาดนั้นเลยเพื่อนโอเคไม่บ่นมาหรอกตัวมีแต้มเยอะกว่า ไป นอนวากบับบับแง่มเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม หมั่นไส้ AI ว่ะเอาจริงๆ <laughs> เอาล่ะครับผมมาต่อรอบ2เลยครับผม โอ้โห แล้วดูดิตัวที่พี่แบบพี่ไม่มีรีแล้วนะรีแบบ VIP อะครับผมอันนี้ต้องรีแบบเงินเขียวแล้วนะแล้ว2ตัวครับผมโอ้โห <laughs> โคตรแพง ปึ๊บโอเคถ้าบอมแล้วจัดดีครับผม5แมตช์หน้าผมต้องรีบหน่อยฮะเพราะว่าน่าจะนานเลยและตอนนี้คอมปี้เปิดครับผมเพราะว่า AI นี่รอบ2นะเว้ยรอบ2ยังขนาดนี้คิดดูดิ2มา2ขอ2ได้2มันต้องอย่างนั้นเลยเพื่อนมันสะดุดนิดหน่อยครับผมไม่นิดหน่อย <laughs> ไม่สะดุดนิดหน่อยเลยมาแล้วครับผมไอ้นกเอี้ยงมาแล้วระดับ common ระดับ common โอ้โหแล้วจิกเกน1โอเคมันอาจจะไม่มีแต้มก็ได้ใช่ไหมเอาแบบเต็มสูบเลยเพื่อนเอาแบบเต็มสูบเลย3มา3ขอ3ขอ3ได้1อีกแล้วโอ้โหขอ3ได้1อีกแล้วครับผม ปึ๊บ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมตบโอ้โห <laughs> มันสะเทือนเขาไหมนะลูกเฮ้อ โอ้โหมี4โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว เดี๋ยวนะมันเหลือ1ใช่ไหมเราต้องคำนวณนิดนึงครับผม เพราะว่าเราต้องเก็บทั้งหมดฮะ โอเคไปนอนวับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมลงสนามมาแล้วกินพืช5มาขอ5ได้5ขอ5ได้โอ้โหเปลี่ยนตัวครับผมและตอนนี้เหลือ4แต้มต้องท่องไว้ โอ้โหแล้วตบ3โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมสกอร์เป็นเล็กมาแล้ว ทำไมมันชอบเหลือ1แต้มวะ ไม่เหลือ1แต้มก็เหลือแบบ กูละมันวะกูละมันวะไปเอ้ยโอ้โห โอ้โหมันเก็บชาร์จครับผม เอาแล้วชิปแล้วตูชิปแล้วถ้าตีห้า ถ้าโอ้โหตีสี่โอเคสวยงามครับผมถึงตีห้ามันก็สะดุ้งไม่ถึงใช่ไหม damage เนี่ยโอเค <laughs> ยังรอดอยู่ ไป ดอนวากบับปึ๊บปึ๊บโยนแล้วก็ฟาดเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผมโอ้โหเป็นการพากที่แบบ ไฟลุกเลยครับผมเอาจริงๆกด speed จ๋าเลยมารอบ3ครับผม เพราะว่ามันมีตั้ง5แมตช์นะเดี๋ยวรอบท้ายๆก็จะเริ่ม กดแบบเดิมแล้วครับผมรู้สึกเครื่องจะร้อนๆสะดุดสะดุดนะฮะ โอ้โหแล้วมัน เอากินพืชมาแบบนี้แล้วตูจะทำไงต่อเนี่ย ตอนนี้ตูไม่เหลือตัวแล้วนี่ว่า อ้าวชิปแล้วนี่ โอ้โหแล้วจะไปยังไงต่อครับเนี่ยมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เราโอ้โห แล้วเหลืออีกตั้ง2รอบ โอ้ชิปแล้ว2เริ่มร้อนเริ่มสะดุดแล้วครับผมทุกคน ขอกดหยุด speed ก่อนมาแล้วครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2มาแล้วเวลากด speed มันจะชอบสะดุดนะโอ้โหแล้วตบเลยครับผม ไม่ถามใครด้วยตบเลยฮะ ที่ต้องคำนวณดีๆนะเนี่ยแล้วใช้อินโดแรปเตอร์ gen 2แล้วด้วยอ่ะ โอ้โหเอาละครับผมแบบนี้ก็ดีฮะแบบนี้ก็ดีให้แต้มมันถึงๆหน่อย ไม่เป็นไรฮะแบกกระจุยกระจายอินโดแรปเตอร์ gen 2เราแล้วตบ3มาแล้ว สวยงามทำดีมากเลยลูก เอาละมาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2มาแล้ว โอเค <laughs> ไปนอนบนสวรรค์ ไปนอนบนสวรรค์จำไว้ด้วยไป นอนไปนอน อย่ามาแย่เมื่อยเอาละครับผมกินพืชนะเหลือแต่กินพืชครับผมและแม่มันกล้ามากนะที่เอากินพืชมาเยอะแบบนี้ ปึ๊บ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  โอเคสวยงามครับผม เก็บ3สบายครับผมแต่รอบต่อไปนี่ดิตูจะทำยังไงแต่รอบต่อไปนี่ดิตูจะทำยังไงเอ้ย โอ้โหแล้วมัน โถ่เว้ยไม่ดูแต้มอีกอะปามี่ สี่ มัวแต่บ่นไงโอเคมันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งไว้ โอ้โหแล้วกระแทกมาอยู่ได้เอาละครับผมมันเหลือหนึ่งไว้ใช่ไหม ไม่มีปัญหา ไปนอน บับเรียบร้อยไปดี เอาละไอตัวกินพืชรีบลงมาเลย สี่มาขอสี่ เอ้ยได้สามช่างมันช่างมันดีแค่จะทำ damage สูงๆเฉยๆอะไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไปนอนมาแล้วครับผมปึ๊บปึ๊บกระโดด ย่ำปึ๊บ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 เรียบร้อย 83,000 ไปดิ โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม สวยงามครับผม เอาจริงๆนะอินโดแรปเตอร์ gen 1 gen 2เนี่ยน่าจะมีดำท่าไม่ตายที่มันต่างกันเนาะถึงจะใช้โมเดลเดียวกันก็เถอะอยากให้มีท่าไม่ตายแบบต่างกันบ้างครับผมสำหรับตัวพวกพิเศษพิเศษฮะเอาได้แต่บ่นอีกแค่รอบ4ครับผม ตูก็บ่นโอ้โห <laughs> โอเคมหาเทพโกโก้ต้องหนูแล้วล่ะ ต้องหนูเหมาแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมรอบนี้ โอเคไปจัดครับผม มหาเทพโกโก้แบกจริงๆอ่ะเราต้องเอามหาเทพโกโก้ไว้หลังสุดครับผมแบบเนี้ย แต่ก็ไม่มีปัญหาอยู่ดีเลยว่ะ โอเค รอบนี้มากินเนื้อหมดแบบนี้พี่ยังชอบ โอ้โหแล้วไม่ตบ แล้วก็ไม่ตบดูด้วยนะ โอ้โหเก็บไป4แต้ม ฮะ โอ้แล้วตี2โอเคครับผม เอาละถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนตัวมาแทงก่อนมาดิโพลงสนาม คิดดูดิไฮบริดแดงต้องมาแทงอ่ะ <laughs> ทุกคนก็คิดดู AI มันเป็นยังไงอ่ะก็คิดดูครับผม4มา โอเคสวยงามสวยงามมากเพื่อนทำดีเลยลูกดิโพ มาละครับผมพี่โตเก้หัวดุยมาแล้ว ไม่ได้ลงสนามนานครับผมมาเตะเด็กซะหน่อยอะ มาไอ้พวกหนูๆทั้งหลายไปนอนบักเรียบร้อยไปดีนี่ตัวตึงแห่งวงการเว้ย โอเคกิก้าเดี๋ยวเองก็โดน พี่โตเก้หัวดุยเก็บอีกตัวโอ้โหแล้วตีแค่2แล้วตีแค่2ครับผม นี่มันตัวในตำนานเลยนะเว้ยพี่ตุ๊กเก้หัวทุยเนี่ยอยู่มานานกว่าเพื่อนเขาครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกฮะ <laughs> ไปนอนปึ๊บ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 บับเรียบร้อยไปดี โอเคตีแบบไม่คิดครับผมเพราะมันชิวจัดนะตานี้มาอินโดแรปเตอร์ มาแล้วไงอ่ะมาแล้วไงมี5แต้มแล้วไงอ่ะ มี5แต้มแล้วตี4ก็แล้วแต่ดีทำดีแล้วพี่ตุ๊กเก้หัวทุยมาแล้วครับผมมาเทพโกโก้มาแล้ว มันจิวอยู่แล้วฮะตาเนี้ยหลับตาตียังได้ว้า บับบับบับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่4ครับผม สวยงามครับผม เครื่องก็ยังร้อนจี่เลยนะขนาดไม่ได้กด speed เนี่ย โอเคครับผมรอบท้ายฮะก่อนที่มันจะหลุด <laughs> วู้ถูกใจจริงๆถูกใจจริงๆโอ้โหถ้ารู้ว่ารอบท้ายเป็นแบบนี้นะ จริงๆพี่อินโดแรปเตอร์ตัวเดียวก็พอแล้วนะ แต่ว่าเอาชัวร์ไง โอ้ โห AI ถามจริงทำกับตูแบบนี้เลยเหรอ What ฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห AI ยังเรียมจัดครับผม โอ้โหนี่ตูไม่ได้ประมาทแบบธรรมดานะตูโคตรของโคตรของโคตรประมาทเลยครับผมแล้วทำไงต่อทีเนี้ย ทีนี้งานตึงเลยตู อยู่ดีๆก็อยากเหนื่อยอยู่ดีๆก็อยากเหนื่อยมาจัดครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับบีอินโดแรปเตอร์ โอ้โห พอตูตีปุ๊บกันพอกันปุ๊บเก็บ8โอ้โหเหลือจะเชื่อครับผม โอ้โหมันเก็บจนท่าไม่ตายอ่ะทั้งที่มันก็ไม่ค่อยเคยใช้ท่าไม่ตาย8นะเอาจริงๆ AI แทบจะไม่เคยใช้ท่าไม่ตาย8นะผมส่วนใหญ่ก็ใช้7บ้างตี6บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วตูเมื่อกี้ก็ไปนึกยังไงก็ไม่รู้ไปตบ2โอ้โห ชีวิต เอายังไงเนี่ยไอ <laughs> AI เดี๋ยว จะเก็บชาร์จอีกแล้วใช่ไหมตาเนี่ย มันเอาจริงเอาจังว่ะ AI อ่ะทุกคน โอ้โหเอาละครับผมมา คราวนี้พี่ไม่ประมาทไม่ประมาทแน่นอนครับผมพี่โดแรปเตอร์แพ้เป็นไปได้ไงวะแพ้กินพืชด้วยนะ โอ้โหมันเก็บไปขนาดนั้นครับผมเหลี่ยมจัดๆนะ ไปนอน บับเรียบร้อยไปดี มาเคนโท โอ้โหตรงงงเลยฮะเมื่อกี้เก็บ8เฉยครับผม เอาละกินพืช อยากลงมาก็ลงมาแล้วมันเหลือ3ใช่ไหมเมื่อกี้มันชาร์จใช่ไหมตามเมื่อกี้ที่พี่แพ้มันชาร์จใช่ไหมเดี๋ยวดูนะพี่จะตบ กันหนึ่งกันหนึ่ง ยังดียังดีโอเค ยังดีไม่ไปชาร์จหมด มันก็ชาร์จ2ครับผม ถ้าเมื่อกี้มันไม่กันคือตุยไปแล้ว แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาละผม นกเอี้ยง <laughs> นกเอี้ยงลูกพ่อ มันเหลือ1แต้มใช่ไหม มันเหลือ1แต้มครับผมทุกคน มาพี่แอคโคลงสนาม เอาละฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม บับเรียบร้อยไปดี ถ้ามันตีสี่โอ้ สบาย ตานี้บอกเลยว่าสบาย เมื่อกี้คือตกใจจริงๆนะที่มันเก็บ8 <laughs> ไปนอน ว้า เงียบเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบตายครับผม สวยงามครับผม แม่อยู่ดีๆก็เหนื่อยเฉย โอเคครับผมทุกคนแพ็ค Spring Begin มาแล้ว ทุกคนคิดว่าตัวอะไรครับผม มาเดากัน พี่คิดว่าของพี่นะวันนี้ต้องเป็นดีโร่ gen 2อะนะ <laughs> เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดครับผม อุ้ย โอ้โห legend 1ว่ะ โอ้โห ได้ชูโคมีมัดครับผมทุกคน โอ้โห ใครได้อะไรกันบ้างครับผมทุกคนพี่อย่างน้อยก็ legend ระดับ1ก็ยังดีวะ วันนี้ถือว่าไม่เกลือครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมทุกคน ถ้าไปตีก็ save ตัวกันดีๆครับผม5แมตช์แล้วมันคือมันมาแต่ละแมตช์ดุๆทั้งนั้นครับผม แต่แมตช์ท้ายนี่คืออาจจะเบาหน่อยครับผม ไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม